วัสดีครับ มาเยี่ยมบ้านลูกค้านะครับ เดี๋ยวมารีวิวส่งตู้รองเท้านะครับ อันนี้เห็นไหมครับบานประตูสีของเดนมาร์กโดนแดดโดนฝนได้ไม่ร่อนเป็นพลาสติกนะครับ เนี่ยเป็นลูกค้าเก่าต่อเนื่องนะครับ เดิมลูกค้าเป็น ไม้มะค่าแล้วเปลี่ยนเป็นไม้สักนะครับ แต่ว่า โครงก็ใช้เป็นไม้มะค่าเหมือนเดิมก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนมา เรามาดูตู้รองเท้านะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะไว้นอกบ้านไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้โดนแดดโดนฝนได้นะครับเนี่ยเป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็น100 ปีบวกไม้เกรด AAA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมคุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานคุณภาพลงทุนครั้งเดียว อยู่ได้ตลอดงดงามนะครับ ทั้งคุณภาพช่างไม้ ช่างสี ช่างขัด ช่างเฟอร์ ช่างไม้ที่เป็นช่างเฟอร์ก็จะมีความละเอียด ช่างสี ช่างขัดมีความละเอียดหมดแล้วสีตัวนี้เป็นของเดนมาร์กโดนแดดโดนฝนได้ไม่เป็นไรขัดเนียบหน้าบานเป็นไม้แผ่นเดียว หลังบานนี่เราไม่ได้ทำเป็นเกรดไม้แผ่นนะครับ แล้วก็หลังบานเนี่ยเป็นสแตนเลสสตีลเกรด304สแตนเลสลวดนะครับ เป็นมุ้งสแตนเลสเลยนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ขัดทำสีหมดนะครับ คุณค้าท่านใดอยากได้งานคุณภาพพรีเมียมทำได้ทุกแบบนะสีที่เห็นนี่เป็นสีธรรมชาติเสี้ยนขาว ถ้าไม้ไม่ดีจริง คุณภาพช่างไม้ช่างสีนี่ไม่สามารถทำสีนี้ได้เพราะสีนี้จะเป็นสีที่ปราบเซียนทำยากมากนะครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดนะครับ อันนี้ใส่รองเท้าดีนะครับ ไม่อับชื้น เพราะว่ามีระบายอากาศนะครับ แล้วเป็นไม้แผ่นไม้แผ่นเดียว ไม้นำเข้าไม้สัก เกรด AAA คุณภาพเนื้อไม้อายุเป็น100 ปีบวกไม้เกรด AAA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานคุณภาพงานพรีเมียมนึกถึง WP Furniture นะครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าปราศจากสารฟอร์มาลดีไฮด์กาวปราศจากสารก่อมะเร็งปราศจากสารก่อภูมิแพ้นะครับ ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอด ไม้แก่ปลวกไม่กินมอดไม่กินนะครับ คุณภาพพรีเมียมทุกด้านเลยนะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คุณพี่คุณผู้ชมทุกท่าน ขอจบการรีวิวก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกัน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ